แกดำทุกคน สวยๆแล้วครับลาบเหนียวครับลาบเหนียว สวัสดีครับพี่เพชร วันนี้ก็ย้ายหมายมาเป็นหมายที่สิบแล้วครับ <laughs> วันนี้ เขาเรียกอะไรครับ หมายวิ่งครับผม ตามหาหมายครับน้ำใสนะครับตรงนี้ก็โอเคครับผมเป็น สายไม่สอยนะขึ้นมาจากฮอดนะครับไล่มาเรื่อยๆครับผมจนมา ถึงฝายแม่สอยวันนี้น้ำค่อนข้างจะดีทุกคน ถือว่าโอเคเลยครับสำหรับฝายไม้แม่สอยนะ หมายที่เท่าไหร่แล้วท่าน
ห้าหกครับ
ครับ ทีมงานแล้วครับ
โอ้ปะปะ
ทีมงานทยอยลงมาแล้วครับผม
ยอดที่ป่าสิไหน
โอเคเดี๋ยวลุยทุกคน เจอกันในน้ำครับ โอ้โหพี่เนตจัดแล้วครับไหนโชว์นะครับโชว์หน่อย กาดำครับผมใสสวยเลยทุกคน โอ้โห
แต้มที่หนึ่งมาแล้ว
ไซโลกว่าครับ ผมยังไม่ได้ขึ้นยางนะพี่เนตจัดเลย สวยๆครับวันนี้น้ำใสเยอะเนาะโอเคเนาะ
คุณอยู่พอดีโอเคมองพอหันอยู่
คุณอยู่ อาศัยเงา
หันเอาหัน
อาศัยมองเงาโอ้โห กาดำทุกคน สวยๆแล้วครับลาบเหนียวครับลาบเหนียว
เหนียวแล้วเหนียวแล้ว
คลิปนี้ก็อย่างที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะทุกคนเรา ไล่ตั้งแต่อำเภอฮอดขึ้นมาจนถึงอำเภอจอมทองนะ ตะเวนหาหมายไปเรื่อยๆครับเพราะว่าน้ำไม่ค่อยใสนะครับตรงนี้ก็ถือว่าไม่ใสนะขุ่นอยู่นะครับ แต่ก็อาศัยว่ามองดูเงาปลานะทุกคน ตรงฝายนี่จะมีคานปูนอยู่นะครับ วันนี้ผมจะใช้เฉพาะฉมวกไม้ทุกคนเพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยใสนะ แต่ว่าท้ายคลิปเรา จะข้ามฝั่งไปทางอำเภอลำพูนนะครับน้ำก็จะใสหน่อยนะ ดูฝูงปลาปีกแดงทุกคนเยอะมากเลยนะเป็นร้อยๆตัวครับ ไวมากเลย น้ำไม่ค่อยใสแล้วก็แสงแดดไม่ค่อยแรงด้วยครับวันนี้ ภาพที่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับภาพไม่ค่อยสวยนะสำหรับต้นคลิปนะครับ มีใครเห็นปลากันบ้างครับ เนี่ยให้ดูภาพช้านะเห็นเงาลางๆครับไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรนะ ถ้าหมายแบบนี้คือถ้าเห็นเงาก็ต้องจับเลยต้องยิงเลยนะทุกคน เดี๋ยวมาชมจังหวะนี้ครับ เป็นฝูงปลากระสูบนะ ผมก็เลือกยิงตัวที่ใหญ่ที่สุดนะ ดำเลื้อยไปใต้คานเหมือนเดิมทุกคนดูครับช้าครับเห็นเงาดำๆข้างหน้าไหม ตัวนี้มาเป็นตัวสุดท้ายนะ ก็โชคร้ายแล้วครับไซส์สวยเลยตัวนี้ โลกว่านิดๆครับ
กลับแล้วทุกคน กระสูบครับผม สวยสวยเลย กระสูบกระสูบ เห็นแต่เงาครับอาศัยมองดูเงานะ กระสูบครับ
เดี๋ยวเรามารับชมผลงานน้ำคลองทางด้านพี่เพชรกันนะทุกคน ก็คลองนี้เป็นคลองผ่านน้ำมาจากน้ำปิงนะครับ เป็นคลองที่อยู่ใกล้หมู่บ้านพี่เพชรนะ เป็นปลานิลทุกคน สองตัวนี้ไซส์ยังไม่ค่อยโตนะครับ พี่เพชรก็เลยยังไม่ยิงนะ ก็จะเป็นปลาที่ขึ้นมาจากแม่น้ำปิงนะทุกคน เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้กันนะ จะมีว่ายมาอีกหนึ่งตัวนะทุกคน น้ำถือว่าใสมากเลยนะ น้ำสวยเลยครับ นี่ครับ ทุกคนสังเกตที่ปากปลานะ เดี๋ยวเรามาฟังเหตุผลที่พี่เพชรยังไม่ยิงนะทุกคน ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ
ดูเหมือน จะอมลูกไว้ในปากครับ ปากปุ๊บปุ๊บปุ๊บไว้
จังหวะนี้ดำใต้พวกแพผักบุ้งนะทุกคน พวกสวะนะครับ ไม่ค่อยหนานะ ก็ขึ้นหายใจได้ครับ แล้วก็น้ำก็ไม่ลึกด้วยนะ คลองนี้มีปลาช่อนเยอะนะทุกคน เห็นพี่เพชรยิงทีไรก็ได้แต่ปลาช่อนนะ ปกติปลาช่อนในกลางวันเราไม่ค่อยเจอนะทุกคน จังหวะนี้ก็เจอปลาช่อนอีกแล้วนะ เดี๋ยวรอดูนะทุกคนว่ามายังไงนะ ว่ายมานิ่งๆเลยนะ เดี๋ยวดูครับช้าครับ ยิงข้ามหลังไว้นะทุกคน ปลาไซส์สวยเลย จังหวะนี้ก็ดำเลื้อย ไปตามริมคลองนะทุกคน เดี๋ยวดูว่าเราจะเจอปลาอะไรนะครับ มุดเข้าไปใต้ผักตบนะทุกคน ก่อนนี้ครับมาแล้วครับผม นี่ดูครับช้านะ เป็นปลานิล ไซส์ย่างนะทุกคน หมายคลองนี้ก็บางทีก็เลือกไม่ได้นะครับไซส์พอยิงก็ต้องจัดเลยนะ ย่างเกลืออร่อยครับไซส์นี้
ตัวนี้ไซส์ใหญ่แล้วครับ สวย โอ้สุดยอดนะครับผม
มารับชมจังหวะนี้ครับผมจะพาทุกคนไปมุดใต้แผ่นปูนอีกแล้วนะ ก็หมายนี้เป็นแม่น้ำลีนะทุกคน จะมีแผ่นปูนทางซ้ายมือนะครับแล้วก็มุดเข้าไปมันค่อนข้างที่จะมืดนะต้องใช้ไฟฉาย ช่วยนะครับ นี่ครับเจอปลาตองกายนะเยอะมากแต่ว่าตัวไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ปลาป้าหมายครับนี่ครับปลากดเหลืองครับ จัดเลยครับแบบนี้ ไซส์กำลังแกงเลยนะ ก็โอเคครับทุกคนสำหรับทริปนี้ ก็พอเรียกน้ำย่อยนะครับ โดยการยิงหาปลาด้วยฉมวกไม้นะครับ แต่เราไว้เจอคลิปต่อไปนะครับทุกคน สวัสดีครับ